HiBakery สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำวุ้นลูกส้มกันนะคะ ง่ายๆเลยนะ วันนี้ใช้วัตถุดิบแค่สองอย่างเท่านั้นค่ะ พิมพ์ตัวนี้ไฮซื้อมาจากใน shopee นะคะ เขาขายเป็นชุดนะ ชุดหนึ่งก็จะมีทั้งหมดให้เราสี่ลูกค่ะ วัตถุดิบที่เราต้องเตรียมนะคะ นั่นก็คือน้ำส้มแล้วก็ผงวุ้นค่ะ มีแค่สองอย่างนี้เท่านั้นนะ เราก็ได้ขนมอร่อยๆไว้ทานแล้ว แช่ตู้เย็นไว้ทานตอนอากาศร้อนๆชื่นใจสุดๆเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็เลือกน้ำส้มเลยค่ะ เป็นน้ำส้มยี่ห้อที่เราชอบเลยนะ จะเป็นแบบขวดแบบกล่องหรือจะเป็นน้ำส้มคั้นสดก็ได้ค่ะ ใช้ทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบ มิลลิลิตรนะคะ เทลงไปในหม้อที่เราเอาไปต้มได้นะ จากนั้นตามด้วยผงวุ้นครึ่งช้อนโต๊ะ คนผงวุ้นให้ละลายแล้วนำไปตั้งไฟค่ะ จากนั้นเราก็ต้มน้ำส้มนะคะ ต้มจนกระทั่งเขาเดือดจัดและผงวุ้นละลายจนหมดเลยนะ เมื่อเขาเดือดจัดแบบนี้เรียบร้อยแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ถ้าเป็นน้ำส้มที่แบบมีเนื้อนะคะ เราจะต้องกรองเขาก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะกรอกลงพิมพ์ไม่ได้นะคะ กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็วางเขาทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ เดี๋ยวค่อยมากรอกใส่พิมพ์กัน พิมพ์ที่ไฮซื้อก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ชุดหนึ่งก็จะมีสี่ลูกนะ แล้วก็มีเป็นเหมือนกลวยไว้ให้สำหรับกรอกด้วยค่ะ เดี๋ยวเอาไปล้างให้เรียบร้อยก่อนนะ แล้วค่อยเอามาใช้ค่ะ น้ำส้มที่ไฮใช้วันนี้เขาจะมีเป็นเหมือนวุ้นมะพร้าวอยู่ข้างในด้วยนะคะ เราเลยจำเป็นต้องกรองก่อนนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มีเนื้อด้านในแบบนี้ก็สามารถเราก็ใช้กรวยที่เขาให้มาค่ะ เป็นตัวช่วยในการกรอกนะ เวลากรอกนะคะ ไม่ต้องกรอกจนเต็มนะ เหลือที่ด้านบนไว้เล็กน้อยนะคะ เพราะเวลาเราแกะออกมาจากพิมพ์ ด้านบนที่เราเหลือเว้าเอาไว้อะค่ะ เขาจะกลายเป็นฐานช่วยทำให้ลูกส้มของเราไม่กลิ้งไปกลิ้งมาบนจานค่ะ กรอกเสร็จแล้วก็ปิดจุกให้เรียบร้อยนะคะ ต้องปิดให้สนิทเลยนะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่หกออกมาค่ะนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเขาก็จะเซ็ตตัว เซ็ตตัวดีแล้วก็นำมาแกะออกจากพิมพ์นะคะ ส่วนที่ไฮบอกให้เว้นไว้ตอนแรกนะคะ ก็จะกลายเป็นส่วนเว้าของเขาค่ะ เมื่อเราวางไปบนจานเขาก็จะอยู่แล้วก็ไม่กลิ้งไปมาค่ะ ใครอยากได้ตัววุ้นที่แข็งกว่านี้สามารถเพิ่มผงวุ้นได้นะคะ แต่ไม่แนะนำให้ใช้น้อยกว่านี้แล้วนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะนิ่มเกินไปแล้วไม่อยู่เป็นทรงค่ะ แกะออกจากพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาใบไม้มาตกแต่งนะ ใบไม้ที่ให้ใช้วันนี้เป็นใบแก้วนะคะ ก็เสียบลงไปแบบนี้เลย เป็นขนมที่วัตถุดิบน้อยแล้วก็ทำง่ายมากๆนะคะ ว่าถ้าใครไม่ชอบน้ำส้มสามารถใช้เป็นน้ำอย่างอื่นก็ได้นะ ใครทำแล้วอยากส่งการบ้านไฮวางลิงก์กลุ่มไว้ให้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำวิดีโอให้ไฮด้วยนะ ดูวิดีโอจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะ สวัสดีค่ะ